ครับ สวัสดีครับทุกท่านเฮียหยวนคนเดิมกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เฮียหยวนมาดึกหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ ภารกิจการทำงานมันรัดตัวจริงๆ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเฮียหยวนอย่างเป็นทางการ at ดี เก้า แซด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือและมั่นคงที่สุดในขณะนี้ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้ามา ก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนจาก วี พี แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคน มาครับมา มาอยู่แบบพี่น้องแบ่งปันทัศนะแบบตรงไปตรงมา เฮียหยวนจากทีเด็ด วี พี ครับ ครับ วันนี้มีรอบแบ่งกลุ่มศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นการเจอกันของลิเวอร์พูลทีมอันดับสองจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจอมิดทิลแลนด์ทีมอันดับหนึ่ง จากเดนมาร์ก เตะที่สนามแอนฟิลด์ราคาหน้าเสือเป็นทางลิเวอร์พูลต่อที่ราคา สองจุดห้า หรือราคา สอง ลูกครึ่ง เตะเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเรา ลิเวอร์พูลถือความได้เปรียบ ที่เล่นในแอนฟิลด์สถิติการลงเล่นในแอนฟิลด์ ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับลิเวอร์พูล ในเวลานี้ส่วนมิดทิลแลนด์มิดทิลแลนด์นัดล่าสุดที่เจอแอตแลนตาพวกเขาแพ้ไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ในฐานะผู้มาเยือนมิดทิลแลนด์ก็ยังเป็นทีมที่ดูอ่อนที่สุดในสาย ในสายดีนะครับของกลุ่ม ในสายดี ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก กลุ่มดีมีแอตแลนตาลิเวอร์พูลอาแจ็กซ์แล้วก็มิดทิลแลนด์ นัดแรกแอตแลนตาชนะมิดทิลแลนด์มา สี่ศูนย์ ส่วนลิเวอร์พูล เสมอ อาแจ็กซ์อัมอ่าลิเวอร์พูลชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมา หนึ่งประตูต่อศูนย์ พวกเขาถือความได้เปรียบเก็บสามคะแนนเต็มในนัดแรกแต่ด้วยวันนี้ลิเวอร์พูลได้มาเล่นในแอนฟิลด์ สถิติการเล่น ห้า นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลในทุกทัวร์นาเมนต์ลิเวอร์พูลชนะเชฟฟิลด์ สองหนึ่ง ชนะอาแจ็กซ์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่งศูนย์ เสมอเอเวอร์ตัน แพ้แอสตันวิลล่าแล้วก็เสมออาร์เซนอล ในลีกครับ ห้า นัดหลังสุดพวกเขา ทำได้แค่ชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ส่วนมิดทิลแลนด์มิดทิลแลนด์ในฐานะผู้มาเยือนในวันนี้ ห้า นัดหลังสุดพวกเขาชนะบอมบี้ สาม ประตูต่อ สอง แพ้แอตแลนตาชนะ โคเอนเซ สามหนึ่ง แล้วก็เสมอ สองสอง แล้วก็ชนะซาลาเวียปาร์ค สี่หนึ่ง ห้า นัดหลังสุดพวกเขา ชนะ สาม ม เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่ง ฟอร์มการเล่นมิดทิลแลนด์ก็ยังถือว่าคงเส้นคงวา แต่วันนี้ด้วยการมาเล่นในแอนฟิลด์ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับมิดทิลแลนด์ ส่วน แอนฟิลด์ของลิเวอร์พูล เป็นบ้านที่ลิเวอร์พูลเล่นในฐานะทีมเจ้าบ้านได้ดีมากสำหรับในฤดูกาลก่อน และในฤดูกาลนี้พวกเขาก็มักจะมีผลงานที่ดี ในแอนฟิลด์ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนดังต่อไปนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนให้บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม D เป็นการเจอกันของลิเวอร์พูลเจอมิดทิลแลนด์ แต่เวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเรา เห็นได้ชัดนะครับว่าลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์ได้เปรียบมิดทิลแลนด์อย่างเห็นได้ชัด ถ้าวันนี้ ลิเวอร์พูล ยิงประตูนำเร็ว พวกเขาจะยิงประตูได้เยอะตามสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลที่เน้นเกมรุก มีทั้งฟาบิโน ซาร่า แล้วก็มาเน่ลงในสามประสานในแดนหน้าแบบนี้ ลิเวอร์พูลชนะแน่นอนนะครับสำหรับเกมในวันนี้ แต่จะชนะเกินแต้มต่อไหม ด้วยความคิดของเฮียหยวน เฮียหยวนมองว่าวันนี้ลิเวอร์พูลจะชนะเกินแต้มต่อ ต้องมารอลุ้นรอเชียร์ไปด้วยกันนะครับ มาสรุปช้าๆชัดๆกันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนมองไปทางบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลุ่ม D เป็นการเจอกันของลิเวอร์พูลเจอมิดทิลแลนด์แต่เวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเรา จากแนวทางที่เฮียหยวนได้วิเคราะห์และสรุปไว้ข้างต้น เห็นได้ชัดนะครับ ว่าเฮียหยวนชอบและสนใจไปทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูล ที่ต่อที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า หรือราคาลูกครึ่งควบสอง เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ ชอบไหมครับ ถ้าชอบให้กดตาม ถ้าไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ต้องเข้าใจหลักในการลงทุนด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามบริเวณด้านล่าง เพื่อเวลาเฮียหยวนอัพคลิปสมาชิกจะได้นำแนวทางไปวิเคราะห์ต่อแบบตรงไปตรงมา เฮียหยวนแจกทีเด็ด วี ไอ พี ครับ คิดถึงการลงทุน คิดถึงเฮียหยวนนะครับ ทางเรามีเว็บที่ตอบโจทย์ทางด้านเกมกีฬาคาสิโน ที่ครอบคลุมความต้องการของสมาชิกครบทุกด้านสนใจในการลงทุนกับเฮียหยวนในรูปแบบการลงทุนแบบใหม่ ที่สนุกเล่นง่ายและได้รับเงินจริงๆ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิป ผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้แล้ว เพียงคลิกกดสมัครเข้าไปก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนจาก วี ไอ พี สองวันที่ผ่านมาเฮียหยวนทำสเต็ปสอง วี ไอ พี แต่สเต็ปสามรวมตัวแจกแต่แถม บอลไลฟ์สดก็เข้า ยินดีกับสมาชิกในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี ด้วยนะครับ วันนี้เฮียหยวนฝากลิเวอร์พูลต่อที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า หรือราคาลูกครึ่งควบสอง เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ ชอบก็จัดไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับ ขอบคุณครับ